79ครับ 79
หมายเลข 79
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง ป้าดผู้ใดว่าภาคอีสานบ้านนาของเฮาบ่มีประเพณีดีๆค่ะขอเถียงเลยค่ะมองนีค่ะ บั้งไฟพญานาคที่งามที่สุดประเพณีที่จัดได้ยิ่งใหญ่ที่สุดรวมถึงงานบวงสรวงเมื่อวานคนแห่มาหลายหลายน้องบีมเป็นหนึ่งในนั้นค่ะรู้สึกดีใจและประทับใจแห้งมื้อนี้แห้งเป็นเกียรติหลายๆที่ได้มาเป็นหนึ่งในผู้ประกวดนางงามค่ะคันผู้ใดหูโตว่าจะของรอจะของรวยจะของสวยก็ขอให้ปรบมือเป็นแรงใจให้กับหมายเลข79นางสาวอาทิตยาอุตมูลคนนี้น้ำจะคนในเด้อจ้าขอบคุณค่ะ
หมายเลข 55 นั้นก็คือ
อำเภอโพนพิสัยเมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารัก เรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอโพนพิสัยทุกท่านค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 55 น้องมด นางสาวรัชนีกรสิงห์ยเมือง โรงพยาบาลโพนพิสัยส่งเข้าประกวด น้องมดเดินทางมาด้วยพลังความรักความศรัทธาที่มีต่อองค์พญานาค ขอบารมีท่านจงช่วยปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอโพนพิสัย และทุกๆท่านที่อยู่ภายในงานแห่งนี้ ได้อยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งปวง ขอบคุณค่ะ
48ครับ48ครับ
เพราะแรงเชื่อแรงใจอันแรงกล้า จึงทำให้น้องแพนได้กลับมาพานพบกับทุ่งธาตุอีกครั้งหนึ่งที่งานเทศกาลออกพรรษา และบั้งไฟพญานาคโลกแห่งนี้ค่ะ น้องแพนหมายเลข 48 นางสาวพัฒสรบุษดี เชื่อไหมคะว่าถ้าน้องแพนแนะนำได้ อยากจะแนะนำให้ทุกท่านนะคะ ได้มาเที่ยวที่นี่อำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาชมปรากฏการณ์ธรรมชาติ บั้งไฟพญานาคที่ติด1ใน 5 ของเทศกาลสำคัญ ในนิตยสารของประเทศอังกฤษค่ะ อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้น้องแพนด้วยนะคะ หมายเลข 48 ยินดีเจ้า
53 53ครับ
คนพนยองเทิงทินแดนอีสาน ว่ามีของโบฮานอยู่เต็มพายพื้นเฮามาพากันสร้างหักษาสืบต่อของดีมีอยู่แล้ว อย่าไล่ถิ่มเปล่าได้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ หมายเลข 53 น้องฝน นางสาวมนัสนันจันทวิภาค อายุ 19 ปี สัดส่วน 34 24 38 ส่วนสูง 180 เซนติเมตร ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวโพนพิสัยทุกท่าน เป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องฝนด้วยนะคะ Welcome to the land of Naga Fireball. This is โพนพิสัย our home, the amazing and outstanding activity. Please wish me luck. Thank you. ขอบคุณค่ะ
50ครับ 50
เสียงฮ้องโฮข้าหลังยังได้ยิน ดินแดนและวัฒนธรรมแห่งลุ่มแม่น้ำโขงเลี้ยวเบิงไซก็มีแต่บั้งไฟพญานาค กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดหนองคายสุผู้สุคนนะจ้าผู้เข้าประกวดหมายเลข50น้องเฟิร์สนางสาวภาวินีชัยภูมิ อายุ 21 ปีกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะพยาบาลศาสตร์มื้อนี้น้องเฟิร์สดีใจหลายหลายที่ได้กลับมาร่วมสืบสานและรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของบ้านเกิดของน้องเฟิร์สเอง คือจังหวัดหนองคาย น้องเฟิร์สรู้สึกดีใจค่ะ ที่มื้อนี้ก็ยังเห็นพ่อแม่พี่น้องได้เชื่อใจและก็มั่นใจในความปลอดภัยของทีมงานชาวอำเภอโพนพิสัย ที่แม้นว่าจะมีโควิด-19 แต่เฮาก็ยังรับมือได้และน้องเฟิร์สก็ต้องขอขอบคุณสพอ.โพนพิสัยที่ได้เป็นผู้สนับสนุน ให้น้องเฟิร์สได้เข้าประกวดในมื้อนี้จังใดจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องซอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ให้สาวหน้ามนต์คนหนองคายลูกหลาน
พญานาคเกี่ยวข้องกับคุณอย่างไร จึงทำให้คุณเกิดความเชื่อและศรัทธาต่อองค์พญานาค เชิญค่ะ
ค่ะสำหรับตัวแพนแล้วนะคะก็มีหลายเหตุการณ์ค่ะที่เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วตัวแพนเองนะคะก็คืออีกหนึ่งคนค่ะที่ได้บูชาและเลื่อมใสองค์พญานาคนะคะและในตามตำนานนะคะแล้วก็ในครั้งอดีตการก็มีหลากหลายตำนานที่ได้กล่าวถึงองค์พญานาคอีกด้วยรวมไปถึงวัดวาอารามและสถาปัตยกรรมต่างๆดังเช่นที่วัดไทยด้านหลังนี้นะคะทุกท่านก็เห็นได้ค่ะว่าองค์พญานาคมีอยู่จริง มีหรือคะที่ทุกท่านในที่แห่งนี้จะไม่เชื่ออย่างสุดหัวใจและแพนเองค่ะคือผู้ที่ศรัทธาและเลื่อมใสเป็นอย่างมากและแพนนะคะคืออีกคนนึงค่ะที่อยากจะบอกทุกท่านในที่นี้นะคะว่า อำเภอโพนพิสัยแห่งนี้จังหวัดหนองคายคืออีกที่หนึ่งนะคะที่แพนค่ะตั้งใจมาแล้วแพนนะคะก็อยากจะบอกกับทุกท่านอีกด้วยค่ะว่าเมื่อสายน้ำนะคะไม่รินไหลไม่ดับลงแน่นอนค่ะว่าความเสื่อศรัทธานั้นจะไม่หมดลงอย่างแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
คุณมีความเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะสีขององค์พญานาค ที่แตกต่างกันออกไปอย่างไร ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับสีขององค์พญานาคที่แตกต่างกันออกไปนะคะ นั่นเกิดมาจากความแตกต่างทางตระกูลขององค์พญานาคนั่นเองค่ะ เราสามารถแบ่งตระกูลขององค์พญานาคเป็นทั้งหมด 4 ตระกูลด้วยกันค่ะ ตระกูลที่1นะคะนั่นก็คือตระกูลวิรูปักษ์ซึ่งเป็นองค์พญานาคสีทองค่ะ ตระกูลที่2นะคะนั่นก็คือตระกูลเอราปถะนั่นคือองค์พญานาคสีเขียวค่ะ ตระกูลที่3นะคะนั่นก็คือตระกูลฉัพพยาปุตตะ นั่นก็คือพญานาคองค์สีรุ้งค่ะ และตระกูลสุดท้ายนั่นก็คือตระกูลกันหาโคตมะ นั่นก็คือองค์พญานาคสีดำนั่นเองค่ะ แต่ถึงแม้ว่าองค์พญานาคจะมีตระกูลหรือสีที่แตกต่างกันมากเพียงใด แต่สิ่งที่เหมือนกันนั่นคือองค์พญานาคคือสัญลักษณ์ของความดี และความมุ่งมั่นในพระพุทธศาสนา อีกทั้งยังบันดาลให้เกิดบั้งไฟพญานาคที่แฝงไปด้วยปริศนาธรรมและสอนให้กับมนุษย์ นั่นก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป และยังนำพาทุกท่านที่มีความเชื่อความศรัทธาต่อองค์พญานาคมาพบกันและสร้างบุญบารมีด้วยกันในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหกองเชียร์
ถ้าอนาคตพิสูจน์ได้แน่นอนว่า พญานาคไม่เคยมีอยู่จริงตามความเชื่อ ที่เล่าสืบต่อกันมา คุณจะคงยังเชื่อและศรัทธาองค์พญานาคต่อไปหรือไม่ เพราะเหตุใดค่ะ
ค่ะ ฝนเป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งที่ได้เห็นเรื่องราวของพญานาคปรากฏอยู่มากมายในตามวัดวาอาราม หรือแม้กระทั่งในคัมภีร์พระไตรปิฎกในชาติที่ 6 ของพระพุทธเจ้าที่ได้เกิดเป็นพญานาค ฝนเชื่อจนสุดหัวใจเลยค่ะ ว่าพญานาคมีอยู่จริง และฝนเชื่อนะคะว่าความศรัทธาจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเรามีตรงนี้ค่ะ มีใจที่เปิดรับ มีใจที่เปิดกว้าง เพราะความเชื่อยังคงหมุนไปตามโลกที่ไม่มีวันสิ้นสุด แรงศรัทธาของคนเราก็ยังคงไม่เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา แม้จะอยู่ในยุคที่โลกไร้พรมแดนแบบนี้ค่ะ วิทยาศาสตร์ก็อาจจะมีผลบ้างกับบางเหตุการณ์เท่านั้นนะคะ ดังนั้นแล้วคำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ยังคงเป็นจริงเสมอในสังคมไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณคิดว่าบุคคลที่เกิดมาเป็นลูกหลานขององค์พญานาคควรมีลักษณะอย่างไรคะ
ค่ะสำหรับน้องมดแล้วนะคะพญานาคเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่และเป็นผู้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามาตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบันน้องมดคิดว่าลูกหลานพญานาคต้องเป็นบุคคลที่มีความเกี่ยวพันกับพระพุทธศาสนาค่ะได้แก่บุคคลที่มั่นคงในพระรัตนตรัยและเป็นคนที่สนใจใคร่รู้ในพระพุทธศาสนาและองค์พญานาคและน้องมดนะคะก็เป็นบุคคลหนึ่งนะคะที่น้องมดเชื่อว่าน้องมดเป็นลูกหลานพญานาคอย่างแน่นอนเพราะว่าน้องมดเป็นคนอีสานที่นับถือศาสนาพุทธค่ะขอบคุณค่ะ
คุณมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับบุคคลที่แสดงตัวว่าเป็นร่างทรงขององค์พญานาคเชิญค่ะ
ค่ะส่วนตัวของน้องบีมแล้วนะคะน้องบีมเลือกที่เชื่อและศรัทธาในตัวขององค์พญานาคแต่ในส่วนของร่างทรงนั้นน้องบีมต้องใช้วิจารณญาณก่อนว่าร่างทรงนั้นบ่งบอกและสั่งสอนให้คนทำความดีหรือไม่เพราะองค์พญานาคนั้นได้บำเพ็ญประโยชน์บุญกุศลให้คนทำแต่ความดีเพราะความเชื่อและความศรัทธานี่แหละค่ะทำให้ชาวอำเภอ โพนพิสัยทุกคนได้จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาจนเงินได้ไหลสะพัดเข้าสู่อำเภอมากกว่า500ล้านต่อปีเพราะความเชื่อนี่แหละค่ะทำให้คนได้มีประเพณีดีๆแบบนี้จนสู่รุ่นลูกรุ่นหลานและเพราะความเชื่อนี่แหละค่ะทำให้งานงานนี้โด่งดังไปถึงระดับโลกและมีที่เดียวในประเทศไทยค่ะขอบคุณค่ะ
คนสุดท้าย
ปัจจุบันไวรัสโควิด -19 ส่งผลกระทบและก่อให้เกิดความสูญเสียไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นชีวิตความเป็นอยู่ความสัมพันธ์เศรษฐกิจ และอื่นๆอีกมากมาย ขอให้คุณเสนอแนะ แนวทางในการใช้ชีวิต การอยู่ร่วมกันหรือวิธีการใดๆที่สามารถทำได้จริง และจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น ค่ะ
ครับเราจารย์คณะกรรมการ ฟังคำตอบ แล้วลงคะแนนครับ
ค่ะคำตอบของหมายเลข79นะคะดิฉันจะพยายามอ่าน นะคะ ผิดต้องขออภัยด้วยจะพยายามดูลายมือนะคะก่อนอื่นน้องเขาบอกว่า ก่อนอื่นต้องเริ่มต้นจากตัวเราก่อนค่ะ เริ่มต้นจากจุดเล็กๆเช่นใส่แมส ล้างเจลแอลกอฮอล์ หลีกเลี่ยงสถานที่ที่จุดเสี่ยง ฉีดวัคซีนให้ครบ และถ้าทุกคนทำเหมือนกันทุกคน จะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันในกลุ่มใหญ่ และสามารถใช้ชีวิตร่วมกัน ได้อย่างมีมาตรฐานเดียวกัน เหมือนกับการจัดงานในวันนี้ ที่เราได้ทำตามมาตรการนะคะนี่หมายเลข79ค่ะ ต่อไปหมายเลข55นะคะขณะที่เขียนนั้นก็ตื่นเต้นนะคะดิฉันจะอ่านได้ไหมคะเนี่ย <laughs> จะพยายามนะคะ น้องเขาบอกว่า ปัญหาที่เกิดจากโควิด นับว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเรื้อรัง ในทุกมิติของชีวิต น้องอยาก แนะนำการใช้ชีวิต หลักสามขอ หลักสามปอนะคะ 1. ป้องกันตนเองไม่ให้รับหรือแพร่เชื้อด้วยจิตสำนึกใช้หน้ากากอนามัยใช้เจลแอลกอฮอล์ ให้เป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะ นะคะ 2. เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมจากสภาวะเสี่ยงขับเคลื่อนเศรษฐกิจออนไลน์คนซื้อได้ คนขาย คนซื้อได้ของคนขายได้ขาย คนซื้อได้ของคนค้าได้ขายเกิดการหมุนเวียนเศรษฐกิจ ปอสุดท้ายปรับปรุงองค์ความรู้ และความเข้าใจว่าโควิดไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเราต้องอยู่ร่วมกับมันให้ได้นะคะขอบคุณค่ะ โอ้อ่านไหมคะ
ยังอยู่ฮะยัง
อ่านไหมคะดิฉันจะให้โอกาส
อ้าวอ่านไป
หมายเลข48ตอบดังนี้นะคะ สำหรับ แนนแล้วแพนนะคะอย่ามาบอกว่าแนน <laughs> สำหรับแพนแล้ว มองว่า สถานการณ์ในปัจจุบันนั้น การได้รับวัคซีนคือสิ่งสำคัญที่สุดแต่ที่ หวังอย่างยิ่งนั้นคือการจัดระบบการทำงานให้ทุกส่วนสามารถดำเนินกิจการได้ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านค้าอื่นๆหรือแม้กระทั่ง การจัดงานเทศกาลเพราะนั่นจะเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ให้เดินต่อไปได้แม้โควิดจะไม่จบสิ้นลง แต่แพนเชื่อว่า เราสามารถอยู่ร่วมกับมันได้เพียงแค่ เราปรับตัวและต้องขอบคุณ ที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมา ของจังหวัด ในการสืบสานต่อประเพณีที่ดีแบบนี้ต่อไป
ครับเก่งครับคนที่สามครับ
นะคะ สมดิฉันเป็นครู
ครับผม
อ้าวอีกนะคะ
ตัวนี้ตัวน้อยแล้วก็
ตัวนึงตัวนี้หัวใหญ่ใหญ่นะคะตัวนี้เมื่อกี้นี่ไม่มีหัวนะคะดีนะเอาแว่นตามานะคะนี่หมายเลข50ค่ะ
เอาใหม่
สิ่งที่เราทำได้ดีมากที่สุดและสามารถทำได้จริงและสถานการณ์จะต้องดีขึ้นนั้น ต้องเริ่มจากที่ตัวเราก่อน ก่อนที่เราจะแนะนำหรือให้คนอื่นทำค่ะ เฟิร์นใช่ไหมคะเฟิร์สจึงอยากให้เราเริ่มทำไปพร้อมๆกันตามข้อดังต่อไปนี้ 1. ทำตามมาตรการการป้องกันเชื้อไวรัสที่รัฐบาลประกาศ 2. สวมใส่แมส เว้นระยะห่างและก็ล้างมือ 3. เข้ารับการฉีดวัคซีน ที่มีคุณภาพ 4. หลีกเลี่ยงการเจอผู้คนหมู่มากหรือแออัด เป็นวิธีง่ายๆ ที่เราทุกคนสามารถทำได้จริงแล้วสถานการณ์บ้านเมืองจะต้องดีขึ้นแน่นอนแค่เริ่มที่ตัวเราและทำไปพร้อมๆกันค่ะ
สายตาดีครับ
โอ้
หมายเลข53
เดี๋ยวนะคะ สักครู่นะคะหมายเลข53นะคะ แนวทางที่จะสามารถนำมาใช้ในชีวิต จริงเลย 1. ค่ะ เราต้องรับผิดชอบ ต่องานเองและสังคม ขออภัยค่ะต่อตนเองและสังคมด้วยการสวมใส่แมส พกเจลแอลกอฮอล์เว้นระยะห่างทางสังคม ฝนเชื่อค่ะ ว่าหลักการง่ายๆแบบนี้จะสามารถทำให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างปลอดภัยเหมือนกับอำเภอโพนพิสัยค่ะที่ได้มีมาตรการการต้อนรับนักท่องเที่ยว อย่างเข้มงวด ทำให้งานเกิดขึ้นได้ ด้วยความศรัทธาฝนเชื่อค่ะว่าเราจะ ผ่านวิกฤตไปด้วยกันค่ะ
เสียงปรบมือกับทั้ง5สาวงามด้วยครับผม ขวัญใจประชาชน ธิดาบั้งไฟพญานาคโลกประจำปีพุทธศักราช 2564 เสียปรบมือกับน้อง อรสาแก้วเนตรด้วยครับผม แสดงความดีใจด้วยนะฮะ รองชนะเลิศอันดับ 4 ธิดาบั้งไฟพญานาคโลกได้แก่หมายเลข 79 ครับ 79 ครับ รองชนะเลิศอันดับ 3 ได้แก่
หมายเลข 48 พัดสอนบุษดีนะ
รองชนะเลิศอันดับ 2 ธิดาบั้งไฟพญานาคโลก หมายเลข 55 ครับ
นางสาวรัชนีกรสิงห์ยเมืองค่ะ
ธิดาบั้งไฟพญานาคโลก ได้แก่ หมายเลข หมายเลข 50 ครับ โอ้โห และรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะเป็นหมายเลข 53 ครับ โอ้โห
น้องภาวนีชัยภูมิ และมนัสนัน จันทวิภาคนะคะ
ขอแสดงความดีใจทั้งสองท่านด้วยนะฮะ โอ้โห